ตอนนี้ อยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ทะเลแวก ตอนนี้กำลังเดินทาง มาเที่ยว มาเที่ยวทะเลแวก วันนี้บรรยากาศคนไม่ใครมี เพราะว่าช่วงนี้โควิด นักท่องเที่ยวต่างประเทศไม่ก็เห็นก็เลยไม่ค่อยมีมาเสียด <laughs> มาเดินเที่ยวทะเลแวกครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทะเลแวก นี่ก็บรรดาเรือก็ทอดเข้ามาเรื่อยๆเรือต่างไล่กำลังเดินทางเข้ามาทะเลแวก บรรยากาศช่วงนี้คือตีสิบสองตอนนี้ตีหนึ่งเลย ตีหนึ่งเรือเลยตอนนี้ บรรยากาศในการเดินท่องเที่ยว อ่าเที่ยวเกาะทางไล่ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่ทะเลแวก เดินทางมากับเพื่อนเพื่อนสี่คน นะครับนาวาวีนาวาวีผู้จัดรายการผมกำลังวันก่อนนี่เลย นะครับ นี่ก็มาอยู่ตอนนี้ผมอยู่ที่ทะเลแวกเลยตอนนี้ อยู่ทะเลแวกมอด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  <laughs> มาทะเลแวกวันนี้ <laughs> มากับเพื่อนเซ่คนมาเซ่คน เพื่อนมาจากยาลาเห็นมาชวนมาเที่ยว เนี่ยอยู่ทะเลแวกตอนนี้ ตอนนี้น้ำระวังตรงนี้ไม่ขึ้นที่ วันนี้วันเย็นน้ำว่างไม่ขึ้นที่ตรงนี้ นี่คือน้ำน้ำลงอยู่ช่วงนี้เดินได้บาย มันเป็นเส้นทางทะเลแวกเดินได้บายตอนนี้ มากับเพื่อนเซ่คน มากับเพื่อนเพื่อน ชายพี่โลก <laughs> ไม่มีคนเลยเงียบนัดไม่เมื่อเรามาวันนั้นหมดเลย ไม่เมื่อเรามาวันนั้นนะพิษกันเลย พิษนักเลยมอดพิษนัดเลยจากวันนั้นวันนี้ วันนั้นมาตรงนี้เดินนั้นต้องชนกันเลย <laughs> ชนกันเลยเดินตรงนี้นะวันนั้นเรามา วันนี้ไม้ไม่มีใครรักคนนะ เนี่ยอย่างจะผมมีเราไปกี่คน ได้เงียบตัด หมดคนเลยวันนี้ เงียบเงียบสุดๆเลย เดินทางในเรือตอนนี้วันนี้มาถึงสร้างเกาะติเซ่อะไรนี่ที่ไปที่กินข้าววันที่เราพักผ่อนวันก่อนนั่นแหละหมด นี่ ก็เมื่อเดียเดินไปฟังนู้นแหละไปเข้าห้องน้ำทะเลแวกตอนนี้การลบมาฟังนี่ล่ะ ตอนนี้ มีฟังแต่เรือเราจอดอยู่ช่วงนี้ กำลังจะเดินทางลบไปต่อไปนู่น ไม่มีคนเลยว่างนี่ วันขอตรงนี้นั่นหล่อนมัดคนเต็มไปหมด ในการเดินทางวันนี้เดินทางมาไม่ ไม่กี่คน ได้แพร่หลาในการเดินทาง <laughs> วันนี้มาทะเลแวกกลับวันนี้ เดินคนเดียว เพื่อนๆอยู่ในเรือทั้งพี่ ก่อนทำดินล่านะบรรยากาศแต่ว่า มันไม่ค่อย มีคนไง คนไม่ค่อยมา คนหน่อยเนี่ย ก็ยังอยู่แถวนี้คุณ คนไม่มากในเดินทางวันนี้ การเดินทางนั้นนิดนิดเดียวคุณ ตอนนี้ผมก็จะเดินทางแล้วไปขึ้นเรือเลย เงียบเงียบเงียบเงา ไม่เหมือนมาเราว่าวันก่อนนี่คุณปลุยวัด วันนี้คุณนิดเดียว นี่น่าชัดเจน โควิด
เขาไม่ให้เข้าแต่ทำไมมีคนเข้าไปนั่งแล้วเนี่ย คืออะไรครับเนี่ย รู้คือใคร เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมว่า ตรงนี้น่าลงมาดูเผื่อมีสัตว์มีอะไร
ก็จะเดินทางกลับไปแล้ว ตอนนี้เราก็จะเดินทางล่อง อยู่ทะเลแหวกครับตอนนี้ ก็จะไปขึ้นเรือเรืออยู่ตรงนี้ นี่อยู่ข้างหลัง ก็จะไปขึ้นเรือข้างหน้า อ่าเนี่ย ที่เรือจอด อ่าเนี่ยเรือจอดเจอเนี่ย เนี่ยที่เรือเราที่เรือผมก็จอด ตอนนี้เพื่อนๆก็นั่ง ชมวิวอยู่ บรรยากาศ ทันมายังไม่ทันตอนเดียว อีกสองกว่านี้เนาะ ฮะ หมดเบ็ดพอดีเลย ยังเลยไม้นี่ทัน ยังเกาะเลยเหรอ
ก่อนไหม บดะ
โอเค
ยัลลอ
ไปต่อ ไปเกาะต่อครับขึ้นเรือต่อไป นี่นาวาวี <laughs> นี่คือนักบรรยายมาเลยบรรยากาศมักโลอัลลอฮ์สร้างเดี๋ยวเราไปบรรยายโทกพอมาเห็นจัดเจนใช่ไหมท่าน
ครับครับ
เออ <laughs> เราต้องต้องมาเห็นกับตา เอาเรือนี่เรือเข้าหลอกโอเคครับ บ๊ายบายครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับ ไปอีกเกาะหนึ่ง เสร็จสิ้นภารกิจ ใส่ตัน นอนแล้ว
ไม่นี่ไม่นี่ นั่นลักกิ๊ก
โอ้จูไว้นั่น
ไอ้โจนั่น
ปิงปิงเลย
จริงดิ
โอ้
เข้ามาเข้ามามาเนาะ
จูนี่อะไร การามัน
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้กินไม่ได้
อ๋อ
แบบข้าวหรือก็ทำยา แบบนี้มันไม่เข้ายา
ไม่ใส่เกลือได้เนาะ
มีการามัน
เข้ามาเข้ามาไม่เข้าไปเนาะ
มีการามันนะ
ไม่ได้กันเรานี้
โอเคครับเดินทางกลับนะครับ ขอร้อยตาลาช่วยดูอาให้เราได้เดินทางกลับอย่างปลอดภัยสลามัตนะครับโชคดีครับวันนี้ก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ยัลลอยัลลอยัลลอ
วันนี้วันที่สิบสองครับเดือนสิบเอ็ดพฤศจิกายนครับ สวัสดีครับ